ตำหยังตาเฮ็ดหยังกินตำบักถั่วกินเที่ยงพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อกินตำบักถั่วนำกันจ้าพ่อใหญ่ตำบักถั่วกินเที่ยงพ่อค้าเด้นี่พี่น้องพ่อค้าส้มตำลงมือเองเลยจ้ามื้อนี้บ่ได้ไปขายของยายสิทอดหมูให้พุ่นน่ะฝนมืดมาแล้วจ้ะพี่น้องถ้ามันได้ขายของโอ้ยตากฝนละมื้อนี้พอดี นอนบ่ตั้งนาฬิกาอั่นถ้าฟังนาฬิกาว่าซั่นพี่น้องบ่ได้ยินเสียงนาฬิกาจักเที่ยเป็นหยังคือบ่นานปลุกแท้ว่าซั่นลุกขึ้นมาเหี่ยวจั่งใดว่าอั่นนาฬิกาลูกบ่ได้เอามาให้ตีสี่แล้วแหมยายก็เลยบ่ขายเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าจ้ะพี่น้องก่อนพ่อใหญ่สิตำบักถั่วแล้วยายกำลังทอดหมูจ้ะพี่น้องทอดหมูจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมากินนำกันพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงยายให้เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าขึ้นมาย้อนขั้นมาทางนี้ตกแท้ทั้งสุโขทัยเนี่ยพี่น้องทั้งเนี่ยทั้งสุโขทัยพู้นน่ะย้อนมาย้อนมาแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆในเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศเลาะหมดบ้านเซายายข้างๆทั้งท้ายยายอันอันทั้งท้องฟ้ายายไทยไปนี่ทั้งสุโขทัยจ้ะพี่น้องถ้ามืดมามืดมาย้อนมาทางนี้ตกแท้จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งเนื้อหมูกันจ้ะพี่น้องให้เบิ่งรอบข้างบรรยากาศห้องเช่ายายอยู่เสียงไก่ทั้งเสียงไข่แตกอันโลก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 อยู่พี่น้องเอ้ยกระเทียมใส่ก่อนทอดหมูกินกับตำบักถั่วตาตำนั่นแหละพี่น้องตำบักถั่วกินเที่ยงกันมาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำยายค่ะพี่น้องทอดหมูเค็มตำบักถั่วฮ้อนๆกระเทียมลงพร้อมแล้วมันใหม่สุกแล้วกระเทียมใส่ให้มันหอมเสร็จแล้วจ้าพี่น้องมามาจ้ามาหมูสามชั้นทอดหมูกระเทียมหมูสามชั้นจ้ะพี่น้องตำถั่วถั่วฝักยาวอันที่แหล่ๆเขากำแม่พี่น้องผสมกันจ้ามาจ้ามากินนำกัน
ลูกนี่ไอ้ภูมิ
กินกินลูกกิน
กินรสนี้กัน
ตาพากินข้าว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า